โอเคครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดโปรแกรม Nox นะฮะ เป็นโปรแกรม ที่เล่นเกมในโทรศัพท์ แต่ว่าเล่นในคอม นั่นเองนะครับ ก็เข้ามาใน Google แล้วก็พิมพ์ไปว่า Nox นะฮะ อ่า Enter ไปเลย อ่า จะเห็นหน้าแรกนะ Nox App Player Download Free Android นะฮะ มาหน้านี้ฮะคุณโพเอ้ย โทษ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  อ่า คุณก็กดดาวน์โหลดเลยนะฮะ อ่า ก็รอมันเสร็จนะฮะ โหลดอยู่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบหก เมก เมกะบิต เอ้ย เมกะไบต์ นะครับ โอเค เดี๋ยวตัดตอนโหลดเสร็จนะครับ โอเคครับ พอโหลดเสร็จนะฮะ โอเค กดเข้าไปตรงนี้ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เครื่องมันช้า โอเค มันขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ ก็กดติดตั้งอย่างรวดเร็วเลยนะฮะ อ่า มันจะทำการแบบว่าเร็วมาก นะครับ ประมาณสักยี่สิบวิได้นะฮะ แป๊บเดียว โอเค รอแบบ โอเคครับ ตอนนี้ก็ ติดตั้งเสร็จแล้วนะฮะ สามารถใช้งานได้ทันทีนะฮะ โอเค เรากดเข้าไปเลยแล้วกัน โอเค โอเค มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะ ก็รอไป แต่ว่า เวลาเล่นเกมเนี่ย มันจะแหลกนะฮะ แล้วก็แบบ เน็ตของตัวเกมหรือว่าเกมบางอันที่ใช้เน็ตอ่ะ มันแหลกนะฮะ ผมลองเล่นโลกอะนะฮะ หรือว่ามันก็เกี่ยวกับเครื่องเครื่องคอมด้วยครับ ถ้าเครื่องไฮแรงมันก็จะแบบ ลื่นกว่านี้ด้วยนะฮะ โอเค รอเข้าแป๊บนะฮะ มันสามารถถ่ายวิดีโอได้ด้วย นะครับ น่าใช่เนาะ เนี่ยมันเขียนสกินด้วย น่าจะนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ ผมก็เพิ่งลองใช้เมื่อวานนะ ก็ เอามาสอนโหลดให้เพื่อนๆนะฮะ โอเค K K โอเคครับตอนนี้มันก็เปิดเครื่อง Android แล้วนะฮะ อ่า สุดยอดไปเลยนะฮะ โอเค เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอ่า สามารถเล่นได้ นะครับ แล้วก็มีแบบ ตั้งค่าอะไรเหมือนแบบ ของจริงเลยฮะ จำลองได้เหมือนมากๆเลยเนี่ย มีเปิด Wi-Fi อะไรเหมือนกันหมดเลยครับ สามารถล็อกรหัสผ่านเลยได้ นะครับ ถ้าจะโหลดเกมก็เข้าไปใน Play Store นะครับ แล้วก็ ล็อกอิน Gmail ของเรานะฮะ แค่นี้ครับ คุณก็จะได้เล่น เกมในโทรศัพท์บน พี ซี นะครับ ก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ ถ้ามีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวจะมาสอนโหลดนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ